สวัสดีครับผม พลดลโชคนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์ เลข จาก ใบเรียงเบอร์หรือสำนักพิมพ์นะครับเนี่ยนิตยสารนะครับ ก็งวดที่แล้วครับ หนึ่งมีคอเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ได้สาม สี่ ห้า หกก็มาสองตัวเลยครับมาสาม ห้า เก้านะครับมาสามกับห้า นะครับอันนี้เดินดีมาหลายสิบงวดแล้วนะครับ ถ้าใคร ไม่เชื่อมั่นก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับ เป็นร้อยสิบหน่วยบนนะครับซึ่งงวดก่อนคลิปก่อนผมให้สิบหน่วยบนนะครับ อันนี้คือร้อย สิบหน่วยบนคือในสามตัวต้องมีเลขนี้นะครับในสามตัวบนถ้าไม่มีเลขนี้ก็โอกาสจะถูก น้อยนี่คืองวดที่แล้วก็คือมาสองตัวเลย อันนั้นงวดนี้นะครับเนี่ยไม่ได้เขียนวันที่ด้วย เนี่ยวันที่ก็คืออ้าว เดี๋ยวจะเขียนวันที่นะ วันที่ สิบหกมีคอนะครับ หกเจ็ดนะครับ นะครับได้สี่ห้าเจ็ดแปดนะครับเดินดีต่อเนื่องต่อเนื่องวิเคราะห์โดย พลดลโชคครับสิบร้อยสิบหน่วยบนต้องมีสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับผม สวัสดีครับ